สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะคะ พี่จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนอีเมลในแอป coupang นะคะ ซึ่งเป็นแอปช้อปปิ้งในประเทศเกาหลีใต้นะคะ ก็ได้มีเพื่อนๆนะคะคอมเมนต์เข้ามานะคะว่าสามารถเปลี่ยนอีเมลได้ไหมให้ช่วยสอนวิธีการเปลี่ยนอีเมลหน่อยนะคะ วันนี้พี่ก็ได้ลงคลิปให้แล้วนะคะ วิธีการเปลี่ยนอีเมลในแอป coupang นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เราเข้าไปที่แอป coupang ก่อนนะคะ อันนี้เราก็กดออกไปจ้า เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ให้เรากดไปที่สัญลักษณ์รูปคนตรงนี้นะคะ ตรงที่วงสีแดงให้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ เมื่อกดเข้ามาที่สัญลักษณ์รูปคนแล้วนะคะ จากนั้นให้เรากดไปที่ชื่อของเราหรือว่ากดไปที่รูปคนอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้นะคะ ก็ให้เรากดไปตรงนี้นะคะ ตรงแก้ไขข้อมูลตรงนี้นะคะ ตรงที่วงสีแดงให้ค่ะ ให้เราจิ้มเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นตรงนี้นะคะให้เราใส่รหัสผ่าน รหัสผ่านที่เราใช้สมัครนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ ใส่รหัสผ่านเสร็จแล้ว จากนั้นให้เรากดตรงสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ จากนั้นจะเข้ามาที่หน้านี้นะคะ เป็นข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนอีเมลนะคะ ให้กดตรงนี้นะคะ ตรงที่วงสีแดงให้ด้านหลังอีเมลของเราตรงนี้นะคะ ให้กดเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราพิมพ์อีเมลใหม่ ตรงนี้นะคะ พิมพ์อีเมลใหม่เข้าไปค่ะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กดยืนยันการเปลี่ยนอีเมลตรงสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ จากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ คืออันนี้ก็จะแนะนำวิธีการเข้ามาเปลี่ยนนะคะ แต่พี่ไม่เปลี่ยนนะคะ ง่ายมากเลยนะคะทำตามคลิปนี้นะคะทำได้แน่นอนค่ะ สำหรับใครที่มีข้อสงสัยนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะทำเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย